เก่งคักแล้ว นี่อารักขาเต็มเลยนะคะ หมาออกไปบิณฑบาตด้วยวันละ4-5 ตัว
สวัสดีค่ะ แม่ปอปากะมาเก็บบรรยากาศของสามเณรน้อยมาใส่บาตรให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าเพิ่นสิไปจุดใดแน่จ้า
เรามาฝึกวินัยนะคะ อยู่ใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยังเด็ก
หลานชายน้อยก็มาบวชอยู่ฉะเชิงเทรากับน้องสาวแม่ปอปาเนาะค่ะเนาะเอามาฝึกวินัยเพื่อสิเป็นคนที่ มีศีลมีธรรมแล้วก็มีสมาธิเนาะจ้า
ออกมารอใส่บาตรกันตั้งแต่เช้า นี่นะมืดหน้าไม่เห็นนะคะ นิยมแม่ปอนะคะ ลูกชายน้อยบวชเณร อันนี้อะไรเหรอคะ
ข้าวอยู่ไหนของเธอ
มาแล้วสามเณรน้อย ออกไปบิณฑบาตตื่นตั้งแต่ตี 4ออกบิณฑบาตตี 5ฟ้ายังไม่นี่เลย อนุโมทนานะคะ
เก่งบ่ค่ะสามเณรน้อยหลานแม่ปอปาทั้งสองคนตื่นแต่ตี 4มาออกบิณฑบาตตี 5เนาะค่ะเนาะแล้วก็ลูกหลานของแม่ปอปาลูกแม่ปอปาหลานแม่ปอปาและน้องสาวก็มาเตรียมใส่อาหารภัตตาหารทุกอย่างเนาะค่ะมาเก็บบรรยากาศกันมาเบิ่งกันจ้า
เน้นแจ็คขาสั่นยางบ่ทันหมู่
ท่านผู้ชมจ๋าสามเณรแจ็คเพิ่นโตน้อยเนาะค่ะเพิ่นขาสั้นหลวงพ่อก็พาเดินบิณฑบาตตั้งแต่เช้าตื่นตี 4ออกบิณฑบาตตี 5ค่ะท่านผู้ชมจ๋าไปกลับก็ประมาณ 4-5 กิโลเพิ่นก็เก่งเนาะค่ะเนาะหลวงพ่อเพิ่นก็ พาท่องนะโมตั้งสมาธิ แล้วก็ให้มีสมาธิในการเล่าเรียนหลวงพ่อเพิ่นสอนดีดีค่ะหลวงพ่อวัดต้นสนเพิ่นสิฝึกสมาธิเด็กน้อยแล้วก็เด็กน้อยใฝ่ดีอยู่แล้วใฝ่ต้องการที่จะเป็น สามเณรเป็นพระ หลักเพิ่นก็ชอบสิเรียนเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเรียนต่อด้วยการบวชเรียนเนาะค่ะเนาะสามเณรแจกแต่สามเณรเตเพิ่นบ่ปานใดมาสาธุกับหลานแม่ปอปาเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งกันค่ะมาเก็บบรรยากาศกันค่ะสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเพิ่นชอบหลายค่ะ เพิ่นชอบในการ อยู่ในผ้าเหลืองเนาะค่ะเนาะมาเก็บบรรยากาศกับแม่ปอปาเพื่อสิเบิ่งดูว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะเนาะมาสาธุอนุโมทนาบุญนำกันจ้า
ออก จะล่อใส่เลนสิลูก จับสองมือดูลูก
ค่ะท่านผู้ชมจ๋าสาธุเอานำหลานแม่ปอปาเนาะค่ะเนาะเพิ่นเห็นบ่ค่ะทั้งหลานแม่ปอปาทั้ง3คนเลยค่ะใส่ชุดขาวก็แม่นแต่เพิ่นเรียนมเพิ่นบ่ทันได้บวชแต่ต่อไปเพิ่นคือสิบวชเนาะค่ะเนาะก็สาธุเอาก็ได้บุญคือเก่าแม่ปอปาก็เที่ยวบอกท่านผู้ชมแบบนี้ตลอดเนาะค่ะเนาะสาธุนำกันจ้า
นะคะ เก่งกันมากๆเลย ตื่นกันได้เฉยเลย ยังตัวเล็กๆกันอยู่เลยสามเณรน้อย สาธุด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
ท่านผู้ชมจ๋ามื้อนี้แม่ปอปาก็ขออำลาลาจากท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อหน้าแม่ปอปาสิมาเก็บบรรยากาศสามเณรน้อยไปออกบิณฑบาตอีกเที่ยหนึ่ง หลานสาวลูกสาวน้องสาวไปลัดบิณฑบาตแล้วก็ลัดใส่บาตรแบบนี้ทุกมื้อเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปอปาเด้อค่ะเด้อฮักและคิดฮอดทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ